สวัสดีครับผมพี่น้องตอนเช้าๆครับผม สวัสดีครับพี่น้องมาหา ยามเบ็ดครับผมเบ็ดกบครับใส่เบ็ดกบที่ไม่วัน ใส่ตอนใส่บ่ได้ใส่พี่น้องเบิ่งครับฝนตกครับใส่เบ็ดมือฝนตกจักสิเป็นจังไดครับผมพี่น้อง ฝนตกลิ้นมื้อคืนก็ตก เมื่อคืน ตกบ่แห้งครับผมตกลิ้นตก หนาเบื่อนะครับผมไปใส่มาใส่ยาก ตกแบบแฉะๆ ไปยากมายาก จักสิหมานบ่หมานครับผม ใส่เบ็ดกบเบ็ดหลักนะครับผมเฮ็ดเบ็ดหลักอ่า สิบ เท่าไหร่สิบหกหลังบ่ครับใส่มันใส่ถิ่มไว้ลุยฝนมาใส่ล่ะครับฝนนี่ลิ้นมาใส่ นี่แหละครับใส่ไปนี่แหละครับ ใส่ไปพูนไปสุดพุ่นหม้องต้นตาลโอ้ต้นมะพร้าวไกลๆพุ่น เพิ่นก็ย่างขึ้นมา หลังแรกอยู่นี่ครับผมไปดูน้ำกันว่าจะมีความหมานบ่เช้านี้จะได้จักแต้มบ่ครับผม มิดซีรี โอ้ย หลังแรกเฮา หล่อน หลังแรกหล่อนครับผม ฝนตกเด้ครับใส่แล้วก็บ่ได้ออกมายาม ตอนใส่ก็บ่ได้ใส่พี่น้องเบิ่งนำ ใส่เดือนใหญ่ครับผมใส่เดือนขด โอ้ย มีกบมากินอยู่แต่มันก็หลุด หล่อนครับผม จะมีแต้มมาฝากพี่ฝากน้องบ่นี่ สิพอได้เฮ็ดกับข้าวกินบ่มื้อนี้ นี่ครับเบ็ด เป็นเบ็ดหลักครับผม <coughs> เห็นซ่องเขาเจ้าใส่เห็นเขาเจ้าใส่น้ำซ่องเห็นซ่องเขาเจ้าใส่ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเอาเองครับ ทำเอง เฮ็ดเองครับผมนี่ หลัก เบ็ดงามโพดแต่กบบ่ สิมีบ่มีเท่านั้น นี่ติดบ่ติดเท่านั้นอยู่นี่ กบบ่ค่อยหลายครับ มีก็ติดคือเก่าล่ะครับผม หลังที่สองอยู่นี่ใส่น้ำมุมมุมคันแท้ครับผม ปิดปิ้วปิ้ว มิดซีดี หล่อนนี้ครับผม โอ้ย ห้อยตีนน้อยๆเพียบิลงเบ็ดโอ้ย เขียดแล้วขึ้นมาเล่น ห้อยเขียดวะครับขึ้นมากิน หล่อนเกี้ยงตับ เสียงป่า เสียงป่าในคลอง สวบกาบรถ มีความหมานบ่น้อพี่น้องมื้อนี้ ความหมานมาฝากพี่ฝากน้องบ่ สองหลัง หลังที่สาม อยู่ด้านหน้า มองไป มิดซีดี โอ้ หลังที่สามหมดขึ้นโอ้ หมดกิน โอ้ โอ้ยหมดกินใส่เดือนผม ก็เลี้ยวแล้วเนาะ หมดกินใส่เดือนหมดก่อนแล้ว <coughs> โอ้ยโทษครับ บรรยากาศครับตอนนี้หกโมง กว่าๆครับผม โอ้มีความหมายแต้มบ่พี่น้องเอ้ย สามหลังแล้ว ดีซี เดี๋ยวไปกับมิดทีดี ว้าย ว่ามีหดห้อยกบห้อยหยังแท้ อู้ยตาย มีกบติด เฝ้าหรอมั้ง เช้านี้กินเหี่ยวแล้ว วันที่ห้า อยู่นี่ มิดซีดี โอ้ยขีด ใส่เดือนหมดกินหมดแล้วครับ ถือกแล้วหมด กินใส่เดือนหมด เทื่อแรกครับผม เห็นแตะเข้าเจ้าใส่ผมก็เลยลองใส่เบิ่งนำ <coughs> บ่เคยใส่คือกันครับเห็นเขาเจ้าใส่ก็เลยใส่นำ ช่วงหนึ่งผมมาไต่เขียดอยู่ดิตอน <coughs> ไต่เขียดผมก็ไต่พ่อกบอยู่ตอนที่เขาเจ้าเกี่ยวเขาออกแล้ว ไต่เขียดไปใส่เบ็ดน้ำห้วย มีกบมันก็ต้องกินนะอันนี้หลังนี่ร่อนครับ อู้ หลังนี่มุนอุ้ยปุ้ยเลยครับ ห้อยหลุดแล้วครับนี่ มี พันอุ้มลุ่มอ้อมเสา ปาดเบ็ด เบ็ดพันอุ้มลุ่มอ้อมเสาเลยครับมุนอุ้ยปุ้ย ห้อยกบติดครับนี่ อู้คือหลุดว่ะ หลุดครับผม ห้อยตีนกบ โอ้ยเสียดายเนี่ย หลุดหลุด ถือกอยู่พี่น้องถือกอยู่ แต่หลุดครับ เสียดายดิ อืมห้อยกบมันดิ้นครับ นี่ห้อยตีนกบ นางอยู่นี่ แต่มันหลุด คือหลุดปะ เสียดายแท้ โอ้ย โอ้ตายตายตกน้ำ โอ้ยหลุด หลังนี้ถืออยู่ครับแต่หลุดครับนี่คือ เบิ่งพอเบิ่งสังเกตเบิ่งง่ายครับ ห้อยเสือกพันอ้อมเสาเลย ห้อยกบเต้นแล้วบัดนี้มันก็เป็น นั่น ห้อยตีนกบ โอ้หลุดใส่ เบิ่งไง บ่คือปลาเด้ ปลาดึงลงไปนี่ก็ อีปูดึงซิก็ว่าปลาหลุดนั่นว่า งูดึงลงไปก็งู ว่าปลาหลุดเพิ่นว่า <coughs> โอ้ บรรยากาศหนาวคือไออยู่แต่ มีความหมานบ่เช้านี้ ได้แต้มบ่หลุดแล้ว ถือกหลังหนึ่งก็หลุด เดี๋ยวไปมิดซีดี บ่ได้กบเถากบโตนี่บ่ นี่ครับ อีปูน้อยนางเฝ้า คือหลุด เสียดายเด้เด็กจักตัวพอได้ปิ้งพอได้กับข้าว เป็นก็หลุดซ้ำ ก็บ่ได้กับข้าว ไปต่อครับผม ตะถุงใส่เออนี่เด้ เห็นแล้วกบนั่นน่ะ นางก็จ้อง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 กบ นี่ดีครับผมพี่น้อง เบ็ดหลักเข้า อือหือ มาแล้วครับผมมาแล้ว นี่ดี เฮ็ดกองจ้องกองจ้องอยู่นี่ดี โอ้มันพันอยู่มันติดอยู่ซี่เองเทื่อแรกครับผมเทื่อแรก เทื่อแรก นี่ครับผม ออกมา นี่ บ่หลุดกบนี่บ่หลุดง่ายๆนี่ โอ้โห นี่ครับผม เบ็ดกบนี่โอ้มันติดอยู่จั่งซี้เองใส่นี่ใส่อยู่ข้างๆห้วยครับ อือหือหมานหมานครับผมเต็มเรียกโอ้แนวใส่กับบ่ได้เอามา แนว ตาย แนวใส่กับบ่ได้เอามาบัดนี้ เอาผม ขอเก็บครับผมตัวบ่ใหญ่ครับผม แต่ตัวงาม มันบ่ใหญ่แต่มันงาม แนวใส่เพิ่นว่างอยู่หน้ารถ โอ้ยครับ นี่ครับผม นี่กบหน้าล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ทองขาวใจไว สุดยอด โอ้ตัวหลุดไปก็จีตัวเท่านี้แหล้ว หัวเขียวๆอยู่ครับ กบไหมครับผม นี่แน่ นี่ หาขาก่อนครับ สบาย บ่มีหลุดครับบ่นี่ หลุดก็ไปบ่ได้ ใส่ไว้นำนี้เลยเฮาบ่แนวใส่เฮาบ่ได้เอามา ก่อไปเลยครับ หนึ่งแต้ม เอา มีความหมานแล้วครับผม มันหมาน ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องแล้ว พอได้กับเขาวครับผม พอบ่ได้ซื้อกับเขาเจ้า ได้ปิ้งแล้วครับผม อืม กบเล็ก ก็บ่น้อยแล้วครับตัวงามแล้วตัวเบาๆก็ดูกำลังแซ่บๆ หาอยู่หากินกันจังซี่แหละครับ ไปครับผมยังบ่หมดครับ ลุ้นนำกันต่อ เพื่อมันหมานเติมอีก เอา หมานแล้วครับผม หนึ่งแต้มอู้ปลา อู้ปลาพุ่นน่ะวูบ คือบ่โดดสวบเบ็ดแน่ เบ็ดกบ นี่เบ็ดกบเฮาใส่อยู่นี่ครับ มิดซีรี อันนี้ก็ งดกิน มันมีห้อยกบหลุดเนี่ยบ่ ร้อนครับ เอ้ย นี่หลังหนึ่งครับ มิดทีดี อุ้ย โอ้นี่ห้อยหลุดบ่เนี่ย เสียกพันเลยครับ เสียกพันเสาเลย ห้อยยำจนนั่น หวีคือหลุดวะ เบ็ดบ่ดีบ่นี่เบ็ดคือใหม่ๆอยู่ครับซื้อเบ็ดใหม่เบ็ดผมเบอร์หนึ่งแหม บ่แม่นเบ็ดกบบ่ครับมันเป็นเบ็ดปลาบ่จั่งใด เบอร์หนึ่งครับผมผมเอาเบ็ดปลาแล้วมาใส่ หลุดไหม หลุดสองตัวแล้ว โอ้เสียกพันข้างเสาออมยอมอยู่ โอ้ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนี่ช่วยเลย หนึ่งแต้ม เช้านี้ ใส่เบ็ดกบ บ่เคยใส่ครับผม เคยใส่อยู่เบ็ดกบแต่บ่เคยใส่เบ็ดหลัก แบบหลักบ่เคยใส่จักเทื่อ เลยลองใส่เบิ่ง ไปยิง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกอีกหกหลักครับ โอ้หลังนี้หล่อน โอ้หลังนี้ โอ้หลังนี้ก็หลุดบ่นี่ ห้อยยำเละๆเลยเอาคือหลุดว่ะเบ็ดพอดี วิ มันแม่นบ่ เพียห้อยหญ้า มันแม่นเขาเจ้ามายามให้บ่น้อบัดนี้ เจ้าของบอกว่าสวยครับออกมาหกโมงกว่า ยามให้เขาเจ้าก็ต้องเอาตัวนี้นำตัว นี่หลังหนึ่งครับ อู้หลังนี้ก็หล่อน อู้ คือหลุดคือหล่อนว่ะ เบ็ดกบคือหล่อนเมื่อคืนฝนตกมันคือหล่อนครับแก นี่นี่หลังหนึ่งครับ เอาหลังนี้ก็หล่อน เอาหล่อนดีแท้ หล่อนสู้หลัง บาทนี่ เบ็ดกบตรงนี้คือหล่อน บุย เฮ้ย ย่างขามฟังน้ำบุญกับ ฟังนี่หมดแล้ว อยู่สามหลัง โอ้ได้เพิ่มวะนี่ เพิ่งได้แต้มเดียว มี ปนหน่อย ได้อีก แต้มหนึ่งก็สิไข่พอได้ปนไงตื่มกัน ไปครับผม ลุ้นน้ำกันจะมีความหมานบ่ นี่หลังหนึ่งครับ โอ้ย มิดซีดี มดกินขี้ไก่เดียนโอ้ นี่ยังวะ ฝนคือตกอยู่หมดคือกินไส้เดือน ฝนตกหมดคืนนี่ครับเมื่อคืนนี่ ใส่เขาเจ้าว่าใส่เบ็ดมือฝนตก กบบ่ กบบ่กินเหยื่อ มันก็กินอยู่เดะล่ะ มันก็คือคนล่ะมันอยากมันก็กินล่ะกบ มันบ่กินมันก็สิ หิวข้าวตั่ว <coughs> แต่คนฝนตกยังกินเนาะ <coughs> โอ้ย คือไอแท้ <coughs> หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ มิดจีดี เงียหล่อนอีกแล้ว คือหล่อนวะ อู้หลังนี้หลุดครับ อู้หลังนี้หลุดคือหลุดวะ เบ็ดผมบ่ดีเดะนี่ ห้อยพันหญ้าบ่นะ มันดึงหญ้าไปพัน อู้สายคิวเลยหลังนี้ ดวงเบ็ดเบอร์ใดครับผมพี่น้องเมียนบอกหน่อยเบ็ดกบ สิได้ใส่ถือครับผม บ่เคยใส่ เฮ็ดเบ็ดกบใส่จักเที่ย นี่ผมใส่เบอร์หนึ่งครับผมตาละครั้ง มันคือหลุด เบอร์ใดครับผมบอกแหน่เด้อครับผมเมียนบอกแหน่ หลังสุดท้ายครับผม อยู่กลางไร่นา กลางร่อง อืม ป๊าด เบิ่งพี่น้องว่าเป็น เนี่ยมันเป็นหยังคือว่ากบหลุดเบิ่งฮอยกบดูครับ เพีย มันมีกบอยู่มากินนะครับผมแต่มันหลุดไหมครับ มันคือหลุดสันเดะนี่ ยังงงอยู่ผมใส่บ่เป็น นี่ฮอยตีนกบเลยครับนี่ พูดน่ะโอ้ย ใส่บ่เป็นครับผมเบ็ดเบอร์ใด บอกผมได้เลยครับผม อู้ยกบใหญ่แล้วนี่ ฮอยตีนบักใหญ่ครับผม อู้ย มันต้องมาซ้ำนี่นี่ เดี๋ยวฮอย ตีนบักใหญ่เลยครับ เป็นเล็บกกเลย โอ้เสียดายครับ นะสรุปแต้มครับผมพี่น้อง เช้านี้ครับผม แต้มเดียวครับผม มีความหมัน มาฝากพี่น้องแต้มเดียวครับผม หมันหน่อยกับมันหลายกับมันคือเก่าครับผม แต้มเดียว แล้ว ผมคลองใจครับ ยังคือหลุดคักแท้ ปกติเบ็ดหลักนี่มันสิบ่หลุดครับผม แต่หลังสุดท้ายเมื่อกี้นี่โอ้ห้อย ห้อยเหยียบนี่ เป็นฮอยเล็บ ฮอยบ่บ่แม่นฮอยเล็บกบหรอกแต่มันเป็นฮอยกบตีนกบเลยนะครับ ฮอยบักใหญ่เลย หลุด แต่ที่เห็นหลุดๆนี่ สามหลังครับผมหลุด โอ้เสียดายครับ เบ็ดผมก็ใส่เบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับ น่าสิเป็นเบ็ดป่าอยู่เบ็ดเบอร์ใดนะครับผมเมียนบอกนี่นะครับผม บ่รู้ว่า คือกันผมก็เฮ็ด อันนี้ผมก็เบิ่งใน YouTube คือกันครับเฮ็ดเฮ็ดเบ็ดหลัก เบิ่งเขาเจ้า เห็นเขาเจ้าใส่ผมก็เฮ็ดเอานี่ครับ แต่เฮ็ดก็ งามอยู่ดอกแต่คนใส่บ่หมาน โอเคครับผมคลิปนี้จากลาพี่น้องส่ำนี้แล้วผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เป็นกำลังใจ ช่องน้อยๆครับผมของคนอุดรนะครับผม ก็จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้จากลาพี่น้องส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ